ในวันงานช่วงกลางคืน
น้ำตายหูเป็นลมบ้าหมู
จะมีพิธีสงฆ์ มีการเทศนาธรรม
และมองก็เป็นตาตอและหัวเมามาเป็นลมขึ้นเสาลงเสาและลมสะกืนเป็นลมปิดคืน
สวดพระอภิธรรม และการข้าวห้ำปราสาท ซึ่งเป็นการเทศแบบโบราณที่พรรณนาถึงความวิจิตรของงานสถาปัตยกรรม
พเวทวางโศกา โอพี่จาก จังสร้างวิมานผา ศาสตร์หลังงามสะอาดบวร แต่งแม่เรือนนอนเนื้อแผ่นตัง
ข้าวห้ามปราสาทนี่จริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของ
ปฐวี
การเทศมหาชาตินะฮะ ซึ่ง ตอนนั้นก็จะกล่าวถึงกัน ที่พระเวสสันดรเนี่ยเสียนางมัททีคือมัททีสิ้นไปสิ้นในป่าเป็นตอนที่เป็นฤาษีกันอยู่เนี่ยนะฮะหลังจากลูกถูกชูชก เรียกว่าซื้อไปหรือว่าเอาไปเป็นคนใช้เนี่ยนะฮะนางมัทซีกลับมาจากป่านะฮะก็ทราบข่าวก็อกแตกตายนะฮะนี่ก็ พระเวสสันดรก็จะ พรรณนาถึงว่าเนี่ย มาตายในป่าเนี่ยก็ซอยเศร้าต่างๆเพราะว่า ต้องเผาแบบชาวบ้านคือเผาฟืนไปเนี่ยนะแต่ก็ถ้าอยู่ใน เวียงในเมืองต่างๆนะ ก็จะได้เผาปราสาท นะ ตามราชประเพณีต่างๆนะ ก็จะพรรณนาถึง ปราสาทที่สวยงามต่างๆนานานะฮะแล้วก็ ซึ่งทำเป็นข้อมูลสำคัญมากสำหรับพิธีกรรมนะเพราะว่าอันนี้เป็นกาบกลอนที่มาจากโบราณแล้วเนี่ยทำให้เรารู้ว่าปราสาทเจ้านายที่เขาเผาเนี่ย ประกอบด้วยอะไรบ้าง
หลังจากการข้าวห้ามปราสาท ส่วนใหญ่นิยมให้มีมหรสพ ทั้งดนตรี และฟ้อนรำ เพื่อเป็นสัญลักษณ์และตัวแทนของทวยเทพที่สถิตอยู่รายล้อมปราสาทพระสุเมรุตามจักรวาลคติ อีกทั้งเป็นการสร้างความคลึกครื้นและคลายความโศกเศร้าของบรรดาญาติพี่น้อง
เดินกลับแล้ว
ตามประเพณีเดิม การแต่งกายมาร่วมงานส่งสการ ญาติสนิท นิยมแต่งกายด้วยสีขาว ซึ่งนับว่าเป็นการให้เกียรติสูงสุดแก่ผู้ตาย สำหรับผู้ร่วมงานทั่วไป สตรีสวมเสื้อสีขาว คู่กับผ้าซิ่นตีนจก ลวดลายงดงามด้วยสีสันต่างกันไป พร้อมเครื่องประดับเต็มยศ ส่วนบุรุษสวมเสื้อขาว กางเกงสีเข้ม ช่วงเช้าของวันส่งสการ จะเริ่มด้วยการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ ส่วนช่วงบ่ายจะมีการเทศนาธรรม การประกอบพิธีบังสุกุล
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปัสสโมสุโข
และพิธีตัดฝ้าย หากสามีหรือภรรยาของผู้ตายยังมีชีวิตอยู่
เนื่องจากว่าทางนี้เขาถือผีกันไง คือผีปกติเนี่ยผู้ชายผู้หญิงมาจากสายคนละสายผีกันแล้วเขาจะ มาต่อกันตรงที่เวลาแต่งงานเนี่ย แล้วก็ มาต่อด้วยเส้นฝ้ายนะฮะพอเวลาแยกผีเนี่ย ต้องแยกด้วยเส้นฝ้ายอีกเหมือนกันต้องแยกกันนะฮะ บางพื้นที่ก็เรียกว่าหักเทียนคือเขาไหว้ปู่ย่าตายายด้วยเทียนแล้วก็หักทิ้งเอาฝ้ายเหมือนกันหักแล้วก็ดึงฝ้ายขาดออกจากกันเป็นการหย่ากันนะฮะโดยทางการนะครับ
และส่งท้ายด้วยการฟ้อนส่งปราสาท ก่อนที่จะเริ่มตั้งขบวนแห่นำร่างของผู้ตายสู่สุสาน การจัดขบวนศพแบบล้านนาโบราณ ประกอบด้วยเครื่องสักการะมากมาย ที่ล้วนมีที่มา มีคำอธิบาย และแฝงด้วยหลักธรรมคำสอน ที่ชี้ให้เห็นถึงสัจธรรม และวงจรแห่งทุกข์ของมนุษย์ ทั้งความทุกข์ ความไม่เที่ยง และความไม่ใช่ตัวตน